นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ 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 โสธโรนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ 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 นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง